สวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมพระกันต่อครับ วันนี้เราจะมีพระองค์พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา องค์นี้สามชายครับ เราจะมาดูเนื้อหาของท่านนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายครับ องค์นี้จะมีคราบนะครับมีคราบสาแดงนะครับแล้วก็คราบสนิมนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมครับ เนื้อทองผสม หลักใหญ่ๆนะครับหลวงพ่อเงินนะครับก็มีอายุกว่าร้อยปีนะครับ ฉะนั้นร้อยปีขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีสภาพนะครับของเนื้อโลหะนะครับหรือทองผสมนะครับ จะมีความยับความย่นครับแล้วก็จะมีคราบสนิมขึ้นนะครับ แล้วสาแดงขึ้นนะครับขึ้นตามองค์พระครับ กว่าจะขึ้นได้เนี่ยต้องใช้อายุเป็นร้อยปีขึ้นนะครับสนิมนะครับแล้วก็สาแดงนะครับแล้วรอยยับรอยย่นนี่แหละครับ กว่าจะขึ้นได้ก็ใช้อายุเป็นร้อยปีขึ้นไป องค์นี้เราก็เอามาให้นะครับ เอามาโพสต์นะครับหรือมาทำคลิป ให้กับเพื่อนๆนะครับนักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับ เอามาชมนะครับ เราจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับได้ชมนะครับ ว่าลักษณะการสะสมของผมเองนะครับ อาจจะใช้ใช้หลักที่ว่าดูที่เนื้อนะครับดูเนื้อนะครับแล้วก็ ดูรอยยุบไหลรอยยับรอยย่นบนผิวนะครับหรือบนพื้นพื้นผิวโลหะครับ ทองผสมครับ องค์นี้ก็เป็นขี้ขี้ตาสามชายนะครับ เราจะดูรอบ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 องค์ท่านนะครับรอบรอบองค์ท่านครับ นี่ครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายเนี่ยในด้านข้างจะเป็นรอยตะเข็บนะครับพิมพ์ประกบนะครับจะเกิดรอยตะเข็บขึ้นนะครับ เราจะมีร่องรอยคราบสนิมนะครับแล้วร่องร่องรอยการเหี่ยวย่นนะครับ นี่ครับเหี่ยวย่นทั้งองค์นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับ เราหมุนด้วยด้านหลังครับด้านหลังนะครับครับรอยรอยตะเข็บนะครับ มีรอยยับรอยย่นนะครับ และมีร่องร่องรอยสนิมนะครับแล้วก็สาแดงขึ้นตามองค์พระนะครับ นี่ครับ องค์นี้ผมดูแล้วสมอายุนะครับเนี่ยร้อยกว่าปีก็ได้ระดับนี้แหละครับมีความแห้งนะครับ มีทั้งความแห้งและความเหี่ยวและความย่นนะครับ ดูทั่วองค์พระครับนี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เบ้าประกบครับ ตะเข็บตะเข็บข้างนะครับมีตะเข็บข้างนะครับ และร่องรอยการบุบการยุบนะครับ โลหะร้อยกว่าปีเนี่ยต้องขอมีความยุบความย่นนะครับ ให้เห็นอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะองค์นี้เนี่ยทั่วๆองค์เลยนะครับเนี่ยมีรอยรับไอ้รอยยับรอยย่นนะครับ นี่ครับ ดวงตาท่านก็มีย่นนะครับแล้วก็ชายจีวรนี่ก็ย่นครับ ซอกคอท่านลึกนะครับลึกนะครับเนี่ยติดเลยครับติดเลยครับ ลึกมากครับ มีความยับความย่นนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับองค์นี้เป็นสามชาย อันนี้องค์นี้ค่อนข้างจะโตหน่อยนะครับ แต่คงจะเป็นมาตรฐานของท่านแล้วครับ และมีองค์เล็กกว่านี้ไม่ทราบ พิมพ์ขี้ตาสามชายครับ ของวัดบางคลานครับ ร้อยปีขึ้นไปเนี่ยนะครับเนื้อโลหะก็จะเริ่มย่นนะครับแล้วก็สนิมเริ่มขึ้น ทั่วองค์ครับองค์นี้สนิมขึ้นทั่วองค์นะครับ มีรอยยับรอยย่นนะครับและมีเม็ดในตานะครับ ที่เรียกว่าพิมพ์ขี้ตาเพราะว่ามีเม็ดในตานะครับมีเม็ดขี้ตาที่เขาเรียกว่าเม็ดขี้ตานะครับเนี่ย ขี้ตาครับ มีร่องรอยความยับความย่นนะครับสมอายุครับองค์นี้ องค์นี้สมอายุครับ พอดูความเก่านะครับเราดูหลวงพ่อเงินเนี่ยเราจะดูความเก่าเป็นหลัก ความเก่านะครับอายุร้อยกว่าปี เราก็จะมาดูว่าเนื้อโลหะร้อยกว่าปีนะครับอยู่ในสภาพไหนครับ เท่าที่ผมดูนะครับที่ผมยอมรับได้ก็ต้องมีความยับความย่นนะครับแล้วก็มีคราบสนิมขึ้นตามองค์พระนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยครับแบบแค่ว่าท่านท่านหล่อมาหลายวาระนะครับ ฉะนั้นเนื้อเนื้อเนื้อส่วนผสมนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละรุ่นนะครับ บางรุ่นก็จะมีคราบสนิมขึ้นแล้วก็สาแดงขึ้นตามตามที่เห็นนี่แหละครับ ตามที่เห็นนี้เลยครับ เรามีความยับความย่นครับ บางเนื้อโลหะก็ไม่มีนะครับ คราบสนิมก็ไม่ขึ้นนะครับ อยู่ที่ส่วนผสมของอ่า อ่าของไอของช่างนะครับของช่างที่หล่อนะครับว่า จะใส่โลหะผสมอะไรเข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ แต่เพื่อความดูง่ายนะครับและความชัวร์นะครับ เราก็จะเอาคราบสนิมเป็นหลักครับเพราะคราบสนิมเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่ออายุครบอายุนะครับร้อยปีขึ้นไปจะจะสนิมจะขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับที่ไม่ขึ้นก็มีนะครับ แต่ถ้าเรายังดูไม่ค่อยดีนะครับดูดูไม่ค่อยเป็นนะครับก็เอาเอาคราบสนิมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ คราบสนิมเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะเราของเงินกว่าร้อยปีครับจะมีสนิมขึ้นเกือบทั้งทั่วองค์แล้วครับ ผมว่านะครับมีบ้างมีมากมีน้อยไม่สำคัญหรอกครับขอให้มีนะครับ จะให้เป็นพระดูง่ายขึ้น แล้วหมุนดูรอบๆอีกครั้งครับหมุนดูรอบๆอีกครั้งครับ นี่ครับ มีเบ้าประกบนะครับเบ้าประกบรอยประกบชัดเจนครับ รอยประกบนะครับ เราหมุนดูอีกรอบหนึ่งครับรอบนึงนะครับ เราดูพระเราจะดูให้ทั่วๆองค์นะครับดูทั่วๆองค์ครับ ค่อยๆดูกันไปครับ เพราะผมยังมีพระนะครับอีกหลายสภาพนะครับ มีทั้งมีสนิมแล้วก็ไม่มีสนิมนะครับ องค์นี้มีสนิมครับ มีสนิมจะช่วยดูง่ายขึ้นครับ ท่านที่เพิ่งหัดดูนะครับ หรือว่าดูเป็นแล้วก็ นะครับ ก็นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมเองนี่ผมชอบดูที่มีสนิมนะครับ เพราะมันช่วยทำให้ผมเนี่ยแบบสะสมง่ายขึ้นและเพื่อความชัวร์นะครับ สนิมนี้กว่าจะเกิดจากเนื้อโลหะได้เป็นร้อยปีนะครับ โดยเฉพาะเนื้อทองผสมเนี่ย เนื้อทองเหลืองทองผสมนี่ครับ กว่าจะเกิดสนิมได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ต้องใช้อายุนะครับ ใช้อายุนานๆครับร้อยปีขึ้นไปเนี่ยครับ ไอ้ที่สนิมขึ้นนี่เกิดจากสภาพเนื้อทองผสมนะครับ เกิดการเสื่อมสภาพครับ พอเกิดการเสื่อมสภาพขึ้นมานะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ หรือว่าทองทองไอ้ไอ้สนิมนะครับ ก็จะดันขึ้นมาจากในเนื้อครับ ก็แล้วมาผุดออกมาดูด้านนอกครับ เนื้อเสื่อมสภาพนะครับ คือหมดอายุครับ หมดยางครับ เนื้อหมดยางหรือหมดอายุนะครับ เกิดความเสื่อมสภาพ จึงทำให้สนิมนะครับ ดันออกมานอกเนื้อครับ นี่แหละครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่คือคราบสนิมนะครับ องค์นี้เนื้อเสื่อมสภาพนะครับ มีรอยยับรอยย่นนะครับ และมีสนิมครับ มีสนิมนะครับ และคราบเท้าดำๆนี่คิดว่าคงจะเป็นคราบขี้เบ้านะครับ ที่เกิดจากการหล่อหลอมนะครับ เพราะการหล่อหลอมเนี่ยมันเกิดความร้อนครับ และบล็อกที่ทำนี่ก็เป็นเป็นบล็อกมูลขี้วัวครับ มูลขี้มูลขี้วัวนะครับ ผสมดินครับ ปั้นมาเป็นบล็อกนะครับ แล้วก็ เททองหล่อเข้าไปครับของคงทองเดือดนะครับ แล้วเกิดความเผาไหม้นะครับ จึงเกิดอาการดำครับ นี่ครับอาการดำที่เห็นนี่นะครับดำครับ แล้วสนิมนี่ก็ดันออกมานอกเนื้อครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ เมื่อครบร้อยปีนะครับ จะเกิดอาการเสื่อมสภาพ เมื่อเสื่อมสภาพก็จะเกิดเป็นสนิมนะครับ และดันออกมานอกเนื้อครับ จึงช่วยการดูง่ายขึ้นครับ เนื้อโลหะผสมเนี่ยต้องร้อยปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเกิดคราบสนิมขึ้นมาครับ ดูรอบๆองค์ครับ อันนี้พิมพ์เบ้าประกบนะครับ นี่ยุบรอยยุบนะครับ รอยยุบรอยย่นนะครับ เป็นทำเป็นธรรมชาติของเนื้อเนื้อทองผสมนะครับ หล่อโบราณก็อย่างนี้แหละครับ มีรอยยับรอยย่น เดี๋ยวเรามาดูใต้ฐานกันนะครับ ใต้ฐานครับ นี่ครับ องค์นี้ใต้ฐานไม่มีช่อชนวนนะครับ ไม่มีช่อชนวนนี่บ่งบอกว่าเป็น เป็นพิมพ์ขี้ตายุคต้นครับ พิมพ์ขี้ตายุคต้นนะครับ จะไม่มีช่อชนวนครับ ช่อชนวนส่วนใหญ่จะเกิดด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ จะไม่เกิดด้านกลางเหมือนบล็อกนิยมนะครับ จะเกิดด้านข้าง อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เอาละครับเราดูด้านหน้ากันใหม่ครับ ดูด้านหน้ากันใหม่นะครับ นี่ครับ เกิดรอยยับรอยย่น เกิดรอยคราบสนิมครับ สนิมออกสนิมแดงเลยนะครับเนี่ยออกสนิมแดงๆครับ ช่วยการดูง่ายขึ้นครับ ช่วยการดูง่ายขึ้นการสะสมพระเครื่องครับ ร้อยปีก็ต้องดูความเก่าของเนื้อโลหะครับของเนื้อทองผสมนะครับว่าร้อยปีนะอยู่ในสภาพไหนครับ แต่สำหรับผมนะครับร้อยปีสภาพนี้ ชัวร์ครับ อันนี้แหละครับอายุร้อยกว่าปีครับ ร้อยกว่าปีดูง่ายนะครับดูไม่ยากครับ ท่านนักนิยมสะสมพระเครื่องนะครับผมก็มีพระที่ที่ที่มีนะครับ เอามาให้ท่านชมนะครับเพื่อเป็นการศึกษาหาข้อมูลนะครับ เพราะว่ามีหลาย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 กลุ่มนะครับที่ว่าเอามาโพสต์นะครับ ก็ มามาหลายองค์หลายหลากหลากหลายครับหลายเนื้อหลาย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 สไตล์นะครับเอามาให้ชมนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาของผมมาเลยครับเป็นแบบมีสนิมนะครับสนิมขุมนะครับปกคลุมองค์พระนะครับ ของผมนี่แบบเขาเรียกว่าเนื้อเสื่อมสภาพครับ พอเสื่อมสภาพนะครับหรือหมดอายุครับคราบสนิมก็จะดันออกมาจากนอกเนื้อครับ พอเนื้อทั้งผสมนี่ครับ กว่าจะเกิดเราแอสนิมได้เนี่ยใช้ใช้อายุประมาณร้อยปีนะครับ เบื้องต้นนะครับในการสะสมพระเครื่องของผมนะครับผมจะดูนะครับ เบื้องต้นนี่ผมจะดูจากเนื้อโลหะเก่าๆนะครับเนื้อโลหะเก่าๆเช่นทองผสมเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระฆังเก่านะครับแล้วก็ ตะบไอไอตะบันหมากไอตะบันหมากอะไรของของคนแก่ครับ อ่าแล้วก็เป็นตาชั่งกิโลนะครับสมัยยุคโบราณนะครับร้อยกว่าปีขึ้นไปที่เป็นทองทองผสมนะครับเอามาศึกษาก่อนครับ แล้วก็พอศึกษาได้ข้อมูลแล้วก็มาสรุปนะครับ ในการค้นหาพระนะครับ ในการศึกษานะครับขั้นต้นนะครับผมจะดูจากเนื้อโลหะเก่าๆนะครับเอาเอามาเทียบเคียงครับ เพื่อเป็นการสะสมหลวงพ่อเงินครับ ก็ดูจากของเก่าแล้วครับ อของเก่านี่เป็นครูนะครับเป็นครูที่ดีครับ เพราะว่าของเก่าเนี่ยโกหกเราไม่ได้ครับ อายุเป็นตัวกำหนดเนื้อเนื้อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อพ่อเงินหลงร้อยปีครับ ร้อยปีก็จะเป็น ยุบย่นนะครับยุบย่นนะครับแล้วก็เนื้อเสื่อมสภาพนะครับ การเสื่อมสภาพนี้ต้องใช้อายุเป็นร้อยปีขึ้นนะครับ ร้อยปีขึ้นครับ จริงๆแล้วพระพระบูชานะครับหรือพระพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเนี่ยพระเครื่องเนี่ยผมว่าร้อยปีขึ้นไปก็ถือว่าเก่าแล้วนะ ร้อยปีนะครับ แต่พระบูชานี่ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยปีครับเป็นวัตถุโบราณครับ พระเครื่องนี่ก็ร้อยปีกว่าๆนี่ครับหลวงพ่อเงินนี่ก็ รู้สึกว่าจะยุคต้นๆมั้งครับเนี่ย ยุคต้นๆครับ หลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขนี่ผมว่ายุคต้นๆนะครับพระนะครับ เช่าบูชานี่ครับยุคต้นๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูรอบๆองค์พระครับดูรอบๆครับ ดูรอบๆองค์ท่านนะครับ นี่ครับ มีหลายหลากครับมีหลายสไตล์ ดูองค์พระต้องดูรอบๆนะครับ ศึกษาพระเครื่องต้องดูรอบๆดูทุกจุดนะครับ เพราะว่าทำให้เราไม่พลาดนะครับ สมัยแรกๆผมเดินสนามก็ต้องดูนะครับดูจากเนื้อโลหะเก่าๆก่อนครับ เคยมีคนแนะนำนะครับถ้าหากจะดูหลวงพ่อเงินนะครับต้องไปดูเนื้อโลหะเก่าๆสมัยยุคโบราณครับ เราจะดูพระกูนะครับต้องไปดูกำแพงกำแพงวัดนะครับดินนะครับ ก้อนหินนะครับก้อนอิฐเขาเรียกก้อนอิฐนะครับอิฐมอญนะครับ กำแพงวัดนะครับสมัยโบราณครับ โอ้อายุหกเจ็ดร้อยปีขึ้นไปครับ แล้วมาดูพระกูครับก็ไม่ต่างกันแล้วครับใกล้ๆใกล้เคียงกันครับเอามาเทียบเคียงได้ครับ องค์นี้ผมว่าสวยนะครับเนี่ย มีความเก่านะครับมีความเหี่ยวความย่นนะครับ และคราบสนิมผุดขึ้นมาเนี่ยเต็มองค์เลยครับ องค์นี้ผมว่าสวยนะครับ สำหรับผมนะครับ สำหรับผมองค์นี้ทันยุคนะครับร้อยร้อยกว่าปีขึ้นครับแล้วก็เป็น พิมพ์ขี้ตายุคต้นนะครับ พิมพ์ขี้ตายุคต้นนะครับ สวยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วครับ พิมพ์ขี้ตายุคต้นครับ หาชมยากครับยุคนี้ครับ ผมว่าหาไม่ค่อยมีแล้วนะแบบนี้ครับยุคต้นๆเนี่ยครับหาชมยาก แต่ดูใบหน้าท่านสิครับเนี่ยใบหน้าท่านนี่หลับตาพิมพ์อิ่มเอิบนะครับเนี่ยอิ่มบุญครับองค์นี้ครับ ใบหน้าอิ่มบุญครับ หลับสมาธิ ครับ ซอกคอก็ลึกครับแล้วก็ขับสนิมเด่นชัดครับ ผมจำได้ผมมีอีกองค์นึงนะครับแต่ว่าองค์นั้นในพรรคพวกนะครับแบ่งไปแล้วเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นสนิมแบบนี้แหละครับ แบบนี้ครับ พรรคพวกขอแบ่งไปแล้วองค์นั้นนะครับ แล้วหมุนดูรอบๆครับมีความเหี่ยวความย่นนะครับ นี่ครับชัดเจนครับ มีความยุบย่นแยกนะครับ มีความยุบย่นแยก นี่ครับก็สวยไปอีกแบบครับ สวยไปอีกแบบครับ เอาละครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะเอาพระ หลวงพ่อเงินหรือเกจิอาจารย์ท่านอื่นนะครับเอามาแชร์หรือมาโพสให้เพื่อนๆนะครับ ให้ยมสะสมพระเครื่องนะครับเอามา ศึกษานะครับ คลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับขอบคุณครับ